วันที่ 1 มกราครับ ปีใหม่ ออกมาเทสนกเบิ่งจักหน่อยครับ เอาเจ้าไอ้นมพยอมออกมาครับ มาจะหาไม้ มาจะหาแต้มที่สามให้มันจักหน่อย ออกเจ็ดเทื่อแปดเทื่อครับ แต่ว่ามันเป็นนกฝึกเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้นกมาสองตัว เชลยมาสองตัวแล้ว ตัวแรกมันต่อนกเลยมีแต่ตัวดีนะครับ เจ้านมพยอมครับ แต่ว่าได้มาตัว ได้เลี้ยงตัวหนึ่ง ได้นกอ่างห้าอ่างหกพุ้นละมาเลี้ยงไว้ ตัวเสียงใหญ่ครับ แต่ว่าตัวแรกมันตุย มันบ่กินเหี่ยครับ แต่บัดนี้พอดีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ก็ผมบ่ได้มาครับ วันที่ 31 เลยถือโอกาสออกมาครับ ออกมาวันที่ 1 ครับ ออกมาเทสจักหน่อย ใส่จักต้นสองต้นก็ดีครับ พอต่างฝึกนกไปนำเนาะครับเนาะ แต่พอดีผมใส่ไป ใส่ขอบสาน ผมมานั่งอยู่ผู้เดียวนะครับ นกเสียงน้อยเขาครับ เสียงน้อย แต่ว่าเถียงนกดีๆ แต่บ่มีหยังดอก เถียงดี เถียงไอ้คู่ดีครับ นกต่อผมกับคู่ คู่บ่เซาเกียๆ ขันเหียกคู่เรียกคู่อยู่หั่น มันก็สู้บ่เซาเกียนกป่า เสียงสูสีครับ เสียงน้อยสูสีกัน เสียงกลางน้อยครับ ประมาณจัก 30 นาทีครับ แต่สู้กันอยู่นี่ แต่ว่ามันสิเหนียวแฮงแท้นี่ครับ บ่เหยียบอะ คือมันออกไปแล้วบุ ผมก็บ่จัก แต่ว่านกต่อกับนกป่าเงียบแล้วเด้ครับ คันบ่ออกก็คือเหยียบ แต่ว่าเข้ามาเถียงกันน่ะ ประมาณตั้งเวลาเบิ่งประมาณ 30 กว่านาทีนี่ล่ะ ก็เถียงกันอยู่หั่น ขันด้วยกันอยู่หั่น มันโดดยากครับ นกป่าตัวนี้มันเคยเข้า เข้าแล้วมันโดดยาก ผมเอาเจ้าสอง ผมมาต่อเจ้าอ่างมา มันเข้าเถียง มันบ่โดด เถียงอยู่บ่โดด เป็นกับเถียงตน ก็เลยเอานกใหม่มาครับ เจ้านมพยอมออกมา เข้าคือเก่าครับ แต่เปลี่ยนต้นใส่ แต่ว่าเงียบไปแล้วครับ แต่ว่าสิออกคือสิเหยียบเท่านั้นล่ะ สองอย่าง คันบ่เหยียบก็คือสิเอาลง เพราะเหนียวแฮง แต่ว่าเป็นนกคู่หนาครับ นกป่าตัวนี้ แต่ว่าบ่มีขัดมีหนุนดอก เป็นนกกลางๆ คือมันตื่นอีแหลว คือมันสิเงียบไป สะเด็นอีแหลวเข้ามานี่ อีแหลวเข้ามาจับเทิงๆ นกผมเงียบไปนี่ครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งจักคราวก่อน มันเงียบไปว่ามันนกเหยียบ มันบ่แม่นเด้ มันเห็นอีแหลวอยู่เลยบ่นี่ แหลวไอ้นกเขาเข้ามาจับข้างบนนี่ เหยียบทั้งสอง โอ้ย เหยียบยาก เหยียบยาก เหนียว โอ้ย บ่เหยียบดอกพี่น้องเอ้ย บ่เหยียบ บ่เหยียบครับ ไปนอนเฝ้าอยู่ข้างหลัง ก็นกมันสิบ่ขัน เพราะอีแหลวเขามาจับข้างบนเนี่ย จับอยู่ต้นเนี่ย แหลวนกเขาครับ มันเหนียวเสียเราลงเสียดอกครับ บ่หมานดอก บ่ยอมเหยียบเลย ก็ทางไว้ต้องบังอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง เขามาไว้อยู่ข้างหลัง บ่ยอมไปข้างหน้าตัวเนี่ย เนี่ย นกตัวนี้มันเหนียวแต่ใดมาแล้วนกตัวนี้นกป่า หรือมันเข้าสองตัวผมนั่งบังผมก็บ่เห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งไกลๆก่อน แต่ว่า ผมว่าคอนพะเนียดมันทรงสีแดงๆมันแม่นบ่ หรือมันเฮ็ดพะเนียดลั่น พะเนียดค้อนกลางครับ พอดีแล้วครับมาพอดีมันเหยียบเนี่ย มันเหยียบลูกเหยียบพื้น โอ้ ลูกเอียงง่อยง่อยตรงบางข้างหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ย ไปแล้ว นกน้อยนกน้อย โอ้อีแล้วเขามาครับบ่เหยียบหรอกตีบ่เหยียบหรอก มากวนแท้นกกำลังสู้กันอยู่แหมอีเดียวแหม มาจับเบิ่งสูงมันก็มีแต่ตัวมันบ่เหยียบหรอก ตื่นมันออกนี้ทันแล้ว ไอ้บ่เหยียบเลยวะ ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว นั่นครับนั่นนั่นไปแล้วนั่นไปแล้วไปแล้ว นั่นนั่นไปแล้ว สิงเหนียวครับสิงเหนียวนั่น บ่เหยียบ อ่าโธ่ลูกต่อคู่ขันก็ดอกก็เดียวบ่เหยียบได้ไหม มันเหนียวขังเหนียวเนี่ยแต่ เอาดีอยู่เด้ครับเจ้านุ่มพยอมนั่นไปตึงไปแล้ว แต่ว่าปัญหามันเหยี่ยวมันมาจับเนี่ยมันได้เหยียบเนี่ยผมว่ามันเหยียบแล้ว เอาเสียแล้วลงซะหรอกครับไปเลย ประมาณ